ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่จุดที่สามนะครับ จากที่เราอ่าดู อ่าจุดที่สองแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาจุดที่สองยาวนานนะครับ เนื่องจากว่าดูพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับผม
แล้วจุดที่สามเราจะดูอะไรพี่นัทมันมืดแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่จุดที่สามนะครับ ของภูป่าเปาะนะครับผม เมื่อกี้เล่นชิงช้ากับน้องแหม่มอยู่นะคะ
จุดที่สองสวยค่ะ สวยมาก
สวยสวยจุดที่สองนะครับ สวยมากเลย
แล้วจุดที่สาม
นี่คือบรรยากาศนะครับ สองฟากฝั่งทางนะครับ อ่า เออ พระอาทิตย์แสงแสงพระอาทิตย์สวยมากนะครับ ตรงนั้น
อ่าใช่แล้ว โอ้นี่เราขึ้นเขาตอนคืนแล้วนี่นะ
ใช่ค่ะ นี่เรากำลังจะขึ้นอีกแล้วนะครับผม ขึ้นเขาอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับ อี พี สามนะครับ เราก็จะพาไปดูนะครับ จุดที่สามนะครับ ของภูป่าเปาะนะครับ ทั้งหมดจะมีสี่จุดนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นอะไรอีกหรือเปล่านะครับผม
เพราะว่าพระอาทิตย์ตกแล้ว
พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ แต่เราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับผม
ใช่ค่ะ นี่เขามีคนไปปลูกต้นไม้
อืม
โอ้อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เขาแบบทำแบบว่าทำไร่อย่างนี้เหรอคะ
โอ้โฮ
โอ้อันนี้คือจุดที่สามเหรอคะ
ไม่รู้
อันนี้อันนี้คือจุดที่สามอันนี้คือจุดที่สามเหรอคะคือจุดอะไรคะตรงนี้
ครับจุดที่สามครับ จุดที่สามก็เหมาะสำหรับดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
อ๋อพระอาทิตย์ขึ้นเขาต้องมาตรง
อ๋อพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนครับ?
ครับแล้วก็จะเห็นเขาที่มีรูปร่างคล้ายผู้หญิงผู้ชายนอนครับ
นี้ นะ
อา ตรงเนี้ยนะครับ
อันนี้เป็นผู้หญิงนอนครับนี่
โอ้นี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็เป็นทรงที่เป็นปาก
อ๋อโอ้เหมือนมาก จริง ๆ ครับผม
ปากแล้วก็จมูก
อื
หน้าผากแล้วก็
อาเหมือน
ม
ผมขยายมานี่อันนี้ก็เนินอกครับ
เหมือน ค่ะ
อ๋
อันนี้คือ
เขามาดู
อ
นางนางผมหอม
พระอาทิตย์
โอ้เหมือนเลยนะน้องแหม่ม
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นางผมหอมส่วนนี้ผู้ชายครับหัวต่ำๆนอนกอดพุงครับ
เหมือน อ๋อ อา ตรงนี้อะไรนะครับคุณแม่?
อันนี้อันนี้เจ้าไอ้นางผมหอมครับ
นางผมหอมแหม่ม
ครับผม
ค่ะ
นี้นางผมหอมนะครับ
อันนี้เป็นเจ้าชายวรจิตแห่งเมืองเซไลครับเนี่ย
อันนี้เจ้าชายวรจิตนะครับอ๋อ
นอนกอดพุงขาไปทางภูกระดึงครับภูกระดึงอยู่ฝั่งที่ตะวั
อือฮึ
โอ้ภูกระดึงอยู่ทางนู้นใช่ไหมครับ
นออกเฉียงใต้ครับ ครับสองคนนี่เป็นสามีภรรยากันเรือนหอ
อืม
ค่ะ
เขาคือภูหอนี่แหละครับ
ภูหอ
ค่ะ
คือนั่นใช่ไหมครับ ภูหอตรงนั้นอืม
ครับครับเป็นตำนานพญาช้างนางผมหอม
อ๋อตำนานพระนี่คือตำนานเลยน้องแหม่มเนี่ย
เรา search ครับเป็นตำนาน
นางผมหอมกับเจ้าชายอะไรนะครับ
ครับ เจ้าชายวรจิตแห่งเมืองเซ
วรจิต
วร
ไลครับ
นะครับอืม
กิจสุดยอดเลย
นี้นะครับ โอ้โฮ
เราเปิดใน Google ไอ้ใน Google ก็ได้ครับ
ค่ะ
ว่าพญาช้างนางผมหอม
พญาช้างนางผมหอมนะครับ
ครับก็จะมีประวัติมีนั่นอยู่บ้าน อยู่บ้านไออยู่วัดโนนสว่างบ้านหนองบัวครับ
นู่น อืม
อำเภอวังสะพุงครับ
โอ้โฮ เหมือนจริง ๆ ครับ เนี่ย <chuckles> สวยมากเลยครับ
ครับ จุดที่สี่ก็จะขึ้นอีกสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับเป็นยอดเขาสามารถมอง
จุด ตรง ตรงไหนครับผม?
เดินขึ้นไปครับ
อ๋อ เรา เราขึ้นได้ไหมครับ?
เราเดินไปเองเหรอคะ
ครับเดินขึ้นไปเองครับสองร้อยห้าสิบเมตรครับเป็นยอดเขา
<chuckles> เราขึ้นได้ไหมครับตอนนี้?
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเลยค่ะพี่นาย
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
ไปเลยดีกว่านะครับอยากเห็น <chuckles> เดี๋ยว
เอาพี่นายถ่ายรูปให้หน่อย
เส้นทางนี้องค์โสมท่านเคยเสด็จนะครับ
ถ่าย เหรอครับ?
เหรอคะโอ้สุดยอดเลย
สิบห้ามกราห้าเก้าจะมีป้ายคือท่านอยู่ด้านบน
เหรอคะ
ศาลาหกเหลี่ยมนี่ก็เป็นที่ประทับของท่านครับ
อ๋อ ค่ะคืออันนี้เราต้องขึ้นไปข้างบน
ตามขึ้นไปข้างบน
ไป น้องแหม่มไป ไปกัน เราไปกันดีกว่า
เราต้องผู้พิชิตค่ะผู้พิชิตเราต้องได้ไป
ครับ ภูพิชิตภูป่าปอนะครับด้านบน
อา ขึ้น เราขึ้นทางไหนครับ?
ไผ่ปออยู่ด้านบนเขาเรียกว่าภูป่าปอครับ
ขึ้น ขึ้นตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับอา
ครับขึ้นไปตามตามไอ้บันไดดินนะครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ได้ครับผมขออนุญาตนะครับ
ก็คือเหมือนเราชม
ครับผมตามสบาย
<chuckles>
เหมือนเราชมวิวข้างล่างใช่ไหมคะประมาณนั้นจริงๆจุดนี้เขาจะ
นะครับ ครับจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
อ๋อไฮไลต์เลยใช่
ต้องเน้นตอนเช้า
ครับไฮไลท์ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกครับ
ไหมครับ? อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมตามสบายนะครับ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ครับผม
งานรอแป๊บหนึ่ง นะครับ <chuckles>
ครับผม ตามสบายไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับผม <laughs> นี่เรา
เจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก
เรากำลังจะขึ้นไปนะครับ ที่ข้างบนสุดจุดที่สี่กันเลยนะครับผม จุดนี้เราจะต้องเดินขึ้นไปเองนะครับผม
ใช่ค่ะ สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะพี่นะ
ได้ครับ ฝึกไว้นะครับ เพราะว่าพี่นัทน่ะจะต้องไปภูกระดึงอยู่แล้วนะครับครับผม
จะไปภูกระดึงด้วยใช่ไหมโอเคค่ะ จะซ้อมไว้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีพี่นัทก็จะมาปีนอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จังหวัดเลย
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่ศาลาองค์โสมอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมครับ หกเหลี่ยมตรงนี้
โอ้ใช่ใช่พี่นะ
อืม
นี่เราขึ้นตรงไหนล่ะ
ตรงนี้ค่ะ เราขึ้นไปก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะมืดเนาะ
เมื่อยแล้วค่ะพี่นัท
<laughs>
รู้สึกเหนื่อย
นี่ครับ นิดเดียวสู้ๆค่ะน้องแมมเพื่อความ
ผู้พิชิต
ผู้พิชิตนะครับผม
มาถ่ายรูปให้มันไหมจริงๆต้องมาตอนเช้านะ
ใช่
ไปชมวิวแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ได้อย่างหนึ่ง
นี่ จุดชมวิวสามจุดเหนือระดับน้ำทะเล ขอโทษนะครับท่านผู้ชมอาจจะเสียงขาดหายนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อ่ะ ปิดไอ้นี่ก่อน ไปไม่ได้พาขึ้นไปเลย
ไป เราบุกขึ้นไปนะครับผม
งานนี่มืดมืดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราน่าจะขึ้นแล้วก็ลงเลยแหละ
ใช่ค่ะ
แค่ให้มาสัมผัสเฉยๆนะ
ใช่กี่เมตรนะคะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่จะมาเที่ยวก็วางแผนว่ามาเช้าดีกว่า แต่ว่าถ้าพระอาทิตย์ตกเราก็มาชมได้ แต่จุดนี้จะไม่เหมาะกับมากลางคืนนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้วค่ะพี่นัท
เขาบอกสามร้อยเมตรใช่ไหมคะ
สองร้อยห้าสิบ
คุณพระช่วยเนาะ ดูบันไดค่ะน้องแมว
เฮ้ยพี่นัททำไมพี่นัทเหมือนขึ้นภูกระดึงเลยนะ
เหรอ
เออ
ไปไหมคะน้องแมม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
มืดหน่อย
อันนี้น้องแมมอยู่ตรงนู้นนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
พี่นัท ไม่พาไปเที่ยวอะไรคะเนี่ย
หาย หายใจแรงหน่อยนะครับ
เดินไหวไหมไม่ไหวลงไปข้างล่างไป
ไหวอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่นัทเหนื่อย
ไหวอยู่ค่ะ อยากขึ้น
ขาสั่นแล้วเดี๋ยวพี่นัทเหนื่อยแล้วเพราะว่าพี่นัทเป็นคนเหนื่อยง่าย
เดี๋ยวขาลง ก็น่าจะไหวจะถึงแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ยพี่นัทเหนื่อยแล้วค่ะพักก่อน
จะถึงแล้วค่ะ
ยุงละมียุงด้วย
ขาลงไม่เหนื่อยแน่ค่ะ
อืม ว้ายเหนื่อยไหมคุณนัทขาเนี่ย
ภูกระดึงจะประมาณนี้ไหมคะน้องแมว ฮะ
ภูกระดึงแปดเก้าโลพี่นัท
เบ็ดทางเป็นแบบไหนคะ
อันนี้แค่สองร้อยกว่า ก็มันจะมีทางแบบนี้ด้วยอะ
มีทางแบบนี้จริงไหมคะ
ใช่จริงค่ะ
โอ้โห ภูกระดึงอย่างนี้เลยอะคะ
อืมใช่
ขอบคุณค่ะ ที่ให้พี่มาสัมผัสก่อน
อันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเนี่ย พี่นัทยังไม่ถึงเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ตั้งใจแล้วค่ะ พี่จะต้องไปให้ถึงให้ได้ค่ะ
พักก่อนนะ เฮ้ยพี่นัทเราจะขึ้นไปไหนมันมืดแล้วนะ
อ๋อ นี่ไง ถึงแล้ว
ไหนอะ
นี่
ไหนถึงแล้ว
นี่ไงคะ
มาแล้วนะคะท่านผู้ชม ไหนคะ
นี่ไงคะ
นี่เหรอ มันไปอีกไม่ใช่เหรอ
เดินทางกันต่อเลยนะครับ เราจะได้
ค่ะ
บอกกับทุกคนว่า เรา ขึ้นมาถึงจุดที่สี่ ของภูป่าเปาะแล้วนะครับ นั่นไงครับ แสง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ไหนคะ
นั่นแหละครับ
จริงๆเขาต้องมาชมตอนเช้า
ใช่ค่ะ
อืม แต่มันก็สวยคนละแบบ ถ้าตอนเช้าจะได้พระอาทิตย์ตก
นั่นไง นั่นไงคะ
นี่แหละคะ รู้สึกดีที่มีเธอใกล้ๆ
ดีแท็ก นั่นไงคะ
อืม
เราจะได้พบกับ ความสุดยอด
ไหวไหมเนี่ย
ไว้ พี่คือ ผู้พิชิต ภูป่าเปาะ
มาที่คิดอะไรตอนทุ่มเนี่ย ทำไม
โอ้
นี่ไงเราขึ้นมาแล้ว จุดที่สี่
โห
นี่ไงจะมา นั่งก่อน
นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เหนื่อย ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมากครับ แต่คุ้ม โอ้
จริงๆตรงนี้ต้องเป็น ตอนเช้า
พระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้นะครับ
เออ ต้องมาตอนเช้าคุ้ม
น้องแมวไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
<laughs>
พี่นัทนั่นแหละไหวเปล่า
เดี๋ยวพี่น่าจะขึ้นไป ชมพระอาทิตย์ตกตรงนู้นแล้วหน่อยค่ะ
มา
ไหนๆขึ้นมาแล้ว
เลยนะคะว่าที่
<coughs> โทษนะครับท่านผู้ชม
พี่นัท
ฮะ
ไม่รู้เลยว่าที่ภูป่าเปาะมีเดินด้วย
<laughs>
ไม่รู้จริงๆนะคะ
นี่ครับ เราถึง ภูป่าปอแล้วครับ ว้าว สวยมาก
โอ้ยพี่นัทวิวเขาสวยมากเลย
น้องแม่ม ถ่ายตรงนี้ให้พี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เราคือผู้พิชิตภูป่าเปาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ผู้พิชิตภูป่าเปาะนะคะตอนหนึ่งทุ่มค่ะ
เย้
<laughs> หนึ่งสองสามโอเค
เย้
อ่ะถ่ายเขาด้วย เออเหนื่อย นี่นะคะเราคือผู้พิชิตภูป่าเปาะ ต้องใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะพี่นัทไปนั่งก่อน
มา อ่ะพี่ถ่ายให้
อ่ะ
เราคือผู้พิชิตภูป่าเปาะ เย้ เย้ไป ไปดูตรงสะพานสักนิดนึงก่อนที่มันจะมืดนะครับ
ดีนะฝนไม่ตก ไม่นั้นเขาเขียนอะไรไว้
ของพระองค์เจ้าสม
อ๋อพระเจ้าสูง
ว้าว ทุกคนครับดูนี่
นี่ถ้าตรงนี้มันจะใกล้ไอ้ตรงนี้มากสุดนะพี่นะเนาะ
ใช่อะ
เออเรามาเช้า หมายถึงว่า
แต่บรรยากาศอย่างนี้น้อยคนนะครับ ที่จะได้เห็นนะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขากลับกันหมดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่กลับนะครับ
ถูกแบบว่าไม่มีใครได้เห็นแล้วค่ะเพราะเขาไม่อยู่กันนะคะมืดค่ำแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
เขาน่าจะกลับกันก่อนแล้วล่ะ
จำที่ผาชูธงได้ไหมครับ เราก็แบบนี้นะครับ
หาซื้อธงตรงไหน
ฮะ ภูหินร่องกล้าค่ะ
จันน่ะเหรออ๋อเห็นน้องเจ้า
ว้าว
ลมเย็นมากค่ะ
อันนี้คือ อ่า ภูเขานะครับ ฟูจินะครับ เมืองเลยนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ เรายังเห็น อ่า กล้องนี้นะครับ น้องแหม่มก็ยังเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่เลยนะครับ
โอ้สวยมากพี่นัทถ่ายรูปเลย
สวยมากจริงๆ
ใช่ค่ะเอาพี่นัทถ่ายรูปให้หน่อย นั่งตรงนี้
นี่ค่ะ น้องแหม่มวางโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นเลย อ่า ได้เห็นนะครับผมว่า ความสวยงามนะครับ ของฟูจิเมืองเลยนะครับ หนึ่งสอง สามโอ้โหสวยมากเอาท่านนี้ด้วยค่ะน้องแมวหันมาทางนี้จะได้เห็นเขื่อนสักหน่อย หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สองสวยงามมากค่ะโอ้โหมุมมุมสูงหน่อยค่ะมุมสูงหน่อย
ค่ะ
หนึ่ง สองสาม หนึ่งอีกนิด หนึ่ง สอง โอ้โหสวยมาก
ถ่ายคู่กันพี่นัทถ่ายคู่กัน
น้องแมวถ่ายให้พี่ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ มา เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ อ่า ไม่ต้องเก็บ เอาเสียบสายมันดีๆก่อน อ่ะ หนึ่ง
เย็นมากเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยสว่างอยู่นะ
สว่างอยู่นะคะกล้อง
ยังสว่างอยู่อืม ยังสว่างอยู่ ยังสว่างอยู่จ้ะ
ว้าว
หนึ่ง สอง สาม
สดชื่นมาก
ใช่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค บังแม่น้ำ
ตรงนี้สวยมากเลย
ถ้าเรามาเช้าสวยเนาะ แต่เรามาผิด ผิดช่วงเวลาไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเรามาเช้าเราก็ไม่เห็นบรรยากาศนี้
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราถ่ายภูเขากัน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวก่อน หนึ่ง ป่ะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่นัทก่อนนะคะ อ่ะ พี่นัท บ๊ายบาย พี่นัทหันหลังแล้วแหม่มจะถ่าย
ขึ้นมาแล้วครับขอพรเลย ขอให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับรวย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 
ค่ะ ค่ะ มีโชค มีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งตัวเราครอบครัวนะคะ
แรง แรง ความเจริญด้วยครับทุกท่านนะครับ
สาธุค่ะ
ตรงนู้นคือถนนไปจังหวัดเลยนะครับ
ตรงไหน ไอ้ส้มๆน่ะเหรอ
เดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งไป
อ๋อ เออ
นู้นเมืองเลยอยู่นู้นนะครับ
เหรอ
นู่นนะครับน้องน้องแหม่ม
อืม
ไกลๆนู่นเมืองเลย
หมายถึงว่าเชียงคานต้องผ่านเมืองเลยไปก่อน
ใช่ครับตรงนู้นเชียงคานลงไปนู้นครับ
เนาะ โอเค ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแหม่มกับพี่นัทขอตัวลงจากภูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพาเที่ยวป่าป่องนะครับ
โอเค ภู
จุดที่สี่นะครับผม
ภูป่าเปาะเออ ใช่ ใช่ โอเคครบ
จุดที่สี่นะครับ ก็เป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าทุกคนนะครับได้มานะครับ ก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับ
สายลมเย็นเนาะ
ลมเย็นมากแต่เมื่อกี้นะครับจุดที่สี่ไอ้จุดที่สามน่ะก็สวย
โอเคบ๊ายบาย ก็สวย ใช่ ขอบ อ่า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นัท